ทำแปลงผักและเตรียมวัสดุปลูกจากปุ๋ยหมักที่หมักมานานเป็นระยะเวลา 1 ปี สวัสดีค่ะที่นี่สวนเมเปิ้ลจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ เราเปิดให้เที่ยวชมสวนมาแล้วทั้งหมด 7 ปีค่ะ ปีนี้นะคะกำลังจะเปิดเป็นปีที่ 8 แล้วค่ะ ยาวนานมากไหมคะสวนเรานะคะ เริ่มต้นจากการปลูกผักโชว์มาก่อนค่ะ แล้วทางสวนนะคะ ก็ไม่เคยทอดทิ้งการปลูกผักเลยค่ะ นอกจากจะนำมาทานได้แล้วนะคะ ยังสามารถนำไปจำหน่ายได้อีกด้วยค่ะ เมื่อก่อนนี้นะคะ ตอนที่เริ่มเปิดให้เข้าชมสวนได้ใหม่ๆเนี่ย เราปลูกผักไว้กับดอกไม้นะคะ อย่างละครึ่งครึ่งแปลงเลยค่ะ แต่ก็ได้ลองสังเกตจากนักท่องเที่ยวนะคะ ได้ลองสำรวจดูแล้วเนี่ยพบว่านักท่องเที่ยวนะคะ จะชอบแปลงดอกไม้มากกว่า ก็เลยเริ่มลดปริมาณแปลงผักลงค่ะ ลดลงเรื่อยๆเลยนะคะ จนกระทั่งเหลือพื้นที่ปลูกผักแค่บริเวณท้องร่องลำไยเท่านั้นเองค่ะ ปีที่แล้วนะคะ ต้นไม้ก็ยังไม่ได้ใหญ่มากค่ะ เราก็สามารถปลูกได้เต็มพื้นที่ท้องร่องเลยนะคะ มาถึงรอบเปิดในปีนี้นะคะลำไยก็ต้นโตขึ้นเยอะเลยค่ะ พื้นที่ที่จะได้รับปริมาณแสงแดดนะคะ ก็เหลือน้อยลงค่ะ จนกำเนิดเป็นแปลงผักแบบครัวเรือนแบบขนาดย่อมขึ้นมานะคะ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วเนี่ยอยากจะลองทำตามนะคะ สามารถนำไปดัดแปลง สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับพื้นที่เกษตรของตนเองได้เลยนะคะ แปลงปลูกผักของเรานะคะ ก็ทำเป็นแบบง่ายๆค่ะ เราจะใช้เหล็กกล่องนะคะ เชื่อมเป็นโครงขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้ไม้ไผ่ที่สับฟากแล้วเนี่ยมายิงเข้ากันกับโครงเหล็กอีกชั้นหนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำชิ้นงานเข้าไปวางไว้ในจุดต่างๆ ที่เราต้องการนะคะ เพื่อเตรียมการในขั้นตอนต่อไปค่ะสำหรับตำแหน่งที่เราวางไว้นะคะ ก็จะกระจายกันอยู่ภายในสวนลำไยฝั่งด้านซ้ายค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะใช้สแลนค่ะ มากรุด้านในอีกชั้นหนึ่งนะคะ ยึดขอบสแลนทั้ง 4 ด้านด้วยไม้ไผ่นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ
มาถึงขั้นตอนการเตรียมวัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูกที่เราใช้รองก้นแปลงผัก นั่นก็คือใบลำไยที่ผ่านการหมักมาแล้วค่ะ ผ่านการคลุกเคล้าจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบน เป็นเวลา1 ปี จนใบลำไยผุที่สวนเมเปิ้ลเราพยายามลดปริมาณขยะให้ได้มากที่สุด ที่สวนเราจะมีขยะที่เป็นขยะทางธรรมชาติ เราจะเอามาทิ้งไว้ในแปลงหมักเพื่อให้เกิดการย่อยสลายและสามารถนำมาใช้เป็นอาหารของพืชได้ ช่วยลดการเผาใบไม้ และยังช่วยลดมลพิษทางอากาศด้วยนะคะ
แล้วถ้าใครมีเศษใบไม้นะคะ ที่ไม่รู้จะเอาไปที่ไหนนะคะ ลองทำแปลงหมักดูได้นะคะ วิธีเช็คนะคะ ว่าเศษใบไม้หมักของเราเนี่ยสามารถนำไปใช้กับพืชได้หรือยังนะคะ ให้พลิกจากข้างล่างนะคะ ขึ้นมาข้างบนค่ะ แล้วลองจับดูนะคะว่าเศษใบไม้หมักของเราเนี่ยมีความร้อนอยู่หรือไม่นะคะ ถ้าไม่มีความร้อนแล้วนะคะ ก็สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ เราจะใช้ใบลำไยของเรานะคะ ที่ผ่านการหมักมาแล้วเนี่ย รองก้นแปลงปลูกด้วยนะคะ ลักษณะของใบเนี่ยก็จะมีความผุแล้วนะคะ ก็จะมีความร่วนความฟูค่ะ ความฟูของวัสดุปลูกนะคะ จะช่วยให้รากของพืชเนี่ยเดินทางหากินได้ดีค่ะ ใส่ไปประมาณ3ส่วน4ของแปลงปลูกนะคะ อีก1ส่วนเราจะใช้วัสดุปลูกแบบเดียวกันกับที่ใช้ปลูกดอกไม้เลยค่ะ แปลงที่มีลักษณะปลูกแบบนี้นะคะ เราจะปลูกกับพืชที่กินใบค่ะ เช่น ผักกาดขาวนะคะ หรือว่าผักสลัดต่างๆ นั่นเองค่ะ แต่มีบางแปลงนะคะ เราก็จะใช้เป็นใบลำไยหมักทั้งแปลงเลยค่ะ แปลงไหนนะคะที่เป็นใบลำไยหมักเนี่ย เราจะปลูกพืชที่ไว้กินผลค่ะ เช่น ฟักทองแตงกวาถั่วฝักยาวนะคะ หรือว่าพริกนั่นเองค่ะสำหรับแปลงผักนะคะ เราก็จะใช้เป็นระบบน้ำหยดอีกเช่นเคยค่ะ ผักบางอย่างที่จะปลูกนะคะ ก็ต้องเพาะเมล็ดบ้างนะคะ หรือว่าเป็นต้นกล้ามาลงปลูกเลยบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นต้นที่โตแล้วขึ้นมาหน่อยบ้างนะคะ โดยเราจะคำนวณจากระยะเวลาการให้ผลผลิตเพื่อโชว์ให้นักท่องเที่ยวดูเป็นหลักนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสวนเมเปิ้ลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ